ชาจบปริญญาด้านชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ รวมถึงเรียนต่อด้านอาหารเสริมค่ะทำให้เราเป็นคนที่เลือกเยอะมากๆ แต่เหตุผลที่เลือก A Secret Collagen ตัวนี้นะคะ เพราะเขามีนวัตกรรมคอลลาเจนที่ต่างจากแบรนด์อื่นมากค่ะ ที่มีครบทั้งคอลลาเจน type 1 type 2 และ hyaluronic acid ที่ช่วยในเรื่องของผิวหนังกระดูกและข้อต่อโดยตรงค่ะ
ตัวแรกคือคอลลาเจนไดเปปไทด์จากเวลเน็กซ์
ที่ได้รับสิทธิบัตรว่าเป็นนวัตกรรมที่ตรงเข้าสู่เซลล์เป้าหมายได้เลย
และมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่ผลิตมาจากปลาน้ำจืด
ที่คนแพ้อาหารทะเลสามารถทานได้ และให้ผลลัพธ์ดีกว่าปลาทะเลด้วยนะคะ ซึ่งมีกรดไฮดรอกซีโพลีนที่มากกว่า เป็นอนุพันธ์โปรตีนที่เป็นองค์ประกอบของเส้นใยคอลลาเจน ซึ่งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีกว่า และมีส่วนช่วยในการปรับโครงสร้างผิวให้แข็งแรงขึ้นค่ะ นอกจากนี้ปลาน้ำจืดยังมี Bioactive Collagen Peptide ที่มากกว่าปลาทะเลค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยพบว่า Bioactive Collagen Peptide จะช่วยในการเผาผลาญของเซลล์ในกระดูกอ่อนข้อเข่า